ครับจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ศิริหิรัญชัยครับ
เจนชนาทิพย์ศิริรันชัยครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นอย่างแรกเลยที่ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขเพราะว่าเราได้ จดจ่อรอวันนี้มานานเพราะว่าวันที่จะได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันจริงๆครับเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
ครับ
ครับ
คบหากันมากี่ปีแล้วฮะ
6 ปีครับ
6 ปี
ครับ
ครับต้องขออนุญาตแบบนี้ว่าบางคนเนี่ยมองเข้ามาเอ๊ะเป็นตำรวจภาพลักษณ์มันจะดูเข้มแข็งอะไรแบบนี้เนาะเวลาเราคบหากันเส้นทางรัก6 ปีอธิบายเราได้หน่อย อธิบายเราให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าความสุขเป็นยังไงปัญหาอุปสรรคเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ครับ
ครับถ้าเรื่องของมุมมองของว่าตำรวจต้องแมนต้องอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะตำรวจมันก็มีหลายสายงานแต่จริงๆนะถ้าจริงๆก็คือตำรวจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนอ่ะเราใช้สติปัญญาในการทำงานเราใช้แรงกันเราไม่ได้ใช้ความอ่อนไหวในการทำงานใช่ไหมต่อให้เป็นผู้ร้ายมาจริงๆอ่ะในเมื่อเราต้องจับเราก็ต้องจับเพราะเราใช้แรงของเราเองเราไม่ได้ใช้ความอ่อนไหวของเราในการไปจับเอ้ย
ครับ
อ่อนไหวไม่ได้นะไม่ใช่งานก็คืองานความรู้สึกก็ความรู้สึกต้องแยกออกจากกันให้ได้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ในเรื่องของ ที่ผ่านมาอุปสรรคก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าอยู่ด้วยกันก็มีความสุข
ครับ
ครับเพราะว่าพ่อแม่ก็เห็นด้วยแล้วก็เปิดทางให้ทั้งสองคน
อ๋อครับ
ที่ทำงานเขาก็โอเพนเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็มีแสดงความยินดีให้เรา
ครับ
ครับ
ครับรักอะไรในตัวพี่เขา
<laughs> รักที่เขาเป็นคนธรรมะธรรมโมแล้วก็เป็นคนจิตใจดีเป็นคน
ครับ ครับ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ มีเมตตาเขาชอบเข้าวัดทำบุญ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เป็นคนที่แบบมีจิตใจดีโอบอ้อมอารีแล้วก็เป็นคนที่ ชอบ แบ่งปันหรือว่า ให้ความช่วยเหลือคนอื่นเสมอ
ครับ
ครับ
เขาตอบเยอะมากเลยนะผมถามคำถามเดียวกัน
<laughs> ครับ
ชอบอะไรในตัวพี่เขาครับรักอะไรในตัวเขา
ผมอ่ะ ชอบอยู่อย่างเดียวผมก็คือแต่เขาถามผมนะเพราะผมชอบเขาที่ใจเพราะว่า
ครับ
คือเขาเป็นคน แรกและคนเดียวที่สามารถที่จะแสดงออกกับผมได้ทุกที่เดินจับมือกันได้ แสดงความรัก เหมือนกับคู่รักทั่วๆไปได้โดยเขาที่ไม่เขินอาย
ครับครับวันนี้ก็
ครับ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลดีมาก
ครับเข้าใจว่าวันนี้หลายคู่
ครับ
แสดงความยินดีกันไปอย่างมากอะนะเราคิดไหมครับว่ากฎหมายฉบับนี้หรือว่ามีกฎหมายฉบับอื่นที่เรายังตั้งตารออีกไหมให้พัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบกฎหมายฉบับนี้ครับ
ครับ สำหรับผมก็คือผมว่า
มันน่าจะเป็นที่สุดแล้ว
ในสุดๆแล้วแต่ว่าของคู่อื่นถ้าเขาอยากจะมีอาจจะ
มีลูก
ในลูกมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแก้กฎหมายให้เข้ากับคนที่อยากจะมีลูกอุ้มบุญธรรมเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนที่เขาอยากมีแต่ของเราคือ
ครับ
ตรงนี้มันสมบูรณ์สุดแล้วครับผม
ครับครับคิดว่าจะมีวันนี้ไหมแบบว่าวันที่กฎหมายมันบังคับใช้ได้จริงๆในประเทศไทยของเรา
ก็ถามว่าคิดไหมแต่ก่อนก็คือตอนแรกก็ไม่
ตอนแรกก็ไม่คิดนะ
คิดว่ามันจะมีเพราะว่ามันแบบจากกระแสนู่นเดี๋ยวโต้ไปโต้มาบอกว่ามันนานบางที
ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะไม่มี ก็แค่หวังก็เราเพราะมันผ่านมาหลายครั้งตีตกไปก็หลายรอบอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ไม่ผ่านสักทีหนึ่ง
ไม่แบบไม่บางทีก็หวั่นๆอยู่
ครับ
อ่า
วางแผนยังไงต่อกันไปครับสำหรับเรื่องครอบครัว
ก็ต่อไปก็จะจัดงานแต่งเล็กๆที่บ้านที่พัทลุงหน่อยหนึ่งแล้วก็ สร้างบ้านแล้วก็ทำธุรกิจอะไรด้วยกัน ครับผม
แล้วก็ ในเรื่องของเอกสารหรือว่าสิทธิต่างๆ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะต้องไปแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มีสิทธิ์ร่วม
แปลง ร่วม
ด้วยกัน
กัน
ครับครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่อง
ครับ
ใช่
ของ
ใช่ครับ
ใช่
สิทธิที่มันเท่าเทียมแบบชายหญิงเหมือนแต่ก่อนสำคัญไหมครับ
ใช่
ใช่สำคัญเพราะว่าผมอ่ะในเอกสารผมที่ระบุไว้เนี่ยเป็นพี่ชายทั้งหมด
อืม
เพราะว่าผมไม่สามารถใช้คำว่าคู่สมรสได้แต่ต่อไปผมก็ต้องไปแก้ไขเอกสารตัวนี้ให้มันถูกต้องว่าเป็นคู่สมรสได้
ครับ ก็เป็นเขา
ใช่ครับ <chuckles>
ครับครับ
สวัสดีค่ะ คุณย่าตุ๊กนะคะ ปีนี้ 68 แล้วค่ะ
ปู่กันนะคะ ปีนี้อายุ 73 แล้วค่ะ
ครับวันนี้มีความยินดียังไงบ้างครับสำหรับร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เป็นกฎหมายแล้วก็บังคับใช้แล้ว
เออ จริง ๆ แล้วคุณย่ายินดีรอบแรกไปแล้วตั้งแต่กฎหมายผ่านวันนั้นอยู่ที่รัฐสภา แต่วันนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นและยินดียิ่งกว่า เพราะว่ามาอยู่ในบรรยากาศของสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มภาคภูมิ 100% เลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของคู่สมรสที่เราช่วยกันผลักดันมาเนาะเนี่ยจนถึงวันนี้แล้วว่าทุกภาคส่วนจัดงานได้แบบ ยิ่งใหญ่อลังการเต็มภาคภูมิใจจริงๆอ่ะ
ครับ สำหรับเส้นทางความรักกี่ปีแล้วครับ
30 แล้วค่ะ
30ปี
ค่ะ
ครับโอ้โฮยาวนานมาก
<laughs> ใช่ใช่
ครับครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โฮ มันมีความสุขที่สุดแหละ เห็น โอ้โฮ มันปลื้ม แต่แรก ๆ เนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะไปจดทะเบียนนะ ไม่คิดนะ แต่นี่ว่า
มันมองไม่เห็นความจำเป็นในเรื่องของเท่าเทียม
เออ
เพราะเราใช้ชีวิตมาแล้ว ตอนนี้มันเป็นช่วงบั้นปลายชีวิต
ครับ
คือความจำเป็นของปู่กับย่าจริงๆเนี่ยมันไม่เยอะ มันพอเราไปร่วมกิจกรรมแล้วอยู่ในบรรยากาศที่ ตอนยื่นเรื่องอะไรสมรสเท่าเทียมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสคุยกับ รุ่นลูกรุ่นหลานเยอะๆที่อยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว หลังจากนั้นจึงเข้าใจว่าคำว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยความเท่าเทียมนี่คือเท่าเทียมอะไร
ครับ
สิทธิอะไรที่ควรจะได้นะคะไม่ว่าจะเรื่องของการ
ครับ
ใช้ชีวิตร่วมกันการสร้างครอบครัว
ครับ
ใช่ไหมคะมีทรัพย์สินและบางคนก็ ในเรื่องของการมีบุตร การรับรองบุตรแม้กระทั่งข้าราชการ เราก็ได้เห็นมีความยากลำบากตรงนี้
ครับ 30ปีต้องขออนุญาตถามแบบนี้ว่าแต่ก่อนเนี่ยการคบกันที่ไม่ใช่ชายหญิงหญิงชายเนี่ยมีอุปสรรคไหมครับ
สำหรับปู่นี่ก็ไม่มีนะ
โดยส่วนตัวก็ไม่มีค่ะ
โดยส่วนตัวไม่มี
เพราะว่าคุณย่าเองเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็มันเหมือนกับว่าคนผ่านครอบครัวมาแล้วก็คือมีประสบการณ์ชีวิตแล้ว ครอบครัวก็ไม่ได้มาข้องเกี่ยวอะไรเยอะ
ครับ
แต่ว่าหมายถึงว่านอกครอบครัวกับสังคมก็มีบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้โดนแบบตรงๆมากมายนักไม่เหมือนกับหลายๆคนที่เราเคยได้ฟังมา
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของไทยด้วยนะเข้าใจว่าเป็นชาติแรกในอาเซียนด้วยนอกจากเป็นความยินดีแล้วเราหวังต่อไปไหมครับสำหรับการพัฒนากฎหมายที่เกี่ยวกับเพศสภาพอะไรแบบนี้ครับ
เออ
ก็วันนี้กฎหมายมันก็ค่อนข้างจะ
เนาะ
ครับ
สมบูรณ์นะคะ ก็ยังขาดอีก รายละเอียด
ครับ
นะคะ ซึ่งวันนี้เราคงยังไม่สามารถบอกได้ว่าเราต้องการอะไร คือมันต้องบังคับใช้แล้วใช้ไปแล้วถึงจะรู้ว่า
ครับ
เอ๊ะ มันควรจะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคุณย่าว่า
ครับ ครับ
ค่ะเรย่ารัชยานิลกันนะคะ พี่อยู่ออสเตรเลียเป็นเจ้าของธุรกิจสำนักงานบัญชีของคนไทยในประเทศออสเตรเลียอายุ 45 ปีค่ะ
ครับ
ค่ะชื่อพี่ทัมมี่นะคะณัฐิมนต์แสนยามาศค่ะอยู่ประเทศไทยค่ะก็อายุ46ปีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าสำเร็จเสร็จสิ้นสักทีค่ะ
อ้อ
Congratulations ความรักของเราเป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ
ช่วยเล่าเส้นทางความรักของพี่ๆทั้งสองคนให้เราฟังหน่อย
โอ้ยมันก็แบบว่าตีลังกากลับไปกลับมานะคะ
ครับ
คือพี่มาเจอเขาที่ประเทศไทย
เออ
แล้วก็เราก็เดทกัน
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ ก็คบกันมาเหมือนกับก็ปรับกันนะคะ เพราะว่าเราก็เติบโตมาต่างกัน
ครับ
แต่ทีนี้เพื่อนๆเราเนี่ยยอมรับสังคมยอมรับ แต่ว่าเราก็สงสัยเพราะเราอยู่ออสเตรเลียเนี่ยมันถูกกฎหมายตั้งแต่ 2017
ครับ
แต่พอตอนนี้พอเราไปโรงพยาบาลหรืออะไรอ่ะเขาก็คือเราบอกว่าแฟนชื่อแฟนอย่างเงี้ยฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่รับ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ดีเลยนะอะไรเงี้ย แต่เราก็ตั้งใจที่จะพาเขาไปต่างประเทศ เราก็เลยขอเขาแต่งงาน
ครับ
แล้วเราก็จัดงานแต่งงานกันไปที่ Impact เมืองทองธานีเดือนพฤศจิกา แต่ตอนที่เราขอเขาแต่งงานตอนนั้นร่างยังไม่ผ่าน
ครับ
เราก็คิดว่า มาจัดที่บ้าน แต่พอผ่านปุ๊บอ่ะเราก็เลยโอเค พอผ่านปุ๊บเราก็กล้าเชิญผู้ใหญ่กล้าเชิญใครๆมาก็เลยจัดให้เป็นสมเกียรติเขา
ครับ ครับขอสอบถามแบบนี้ว่าเส้นทางความรักที่ผ่านมาของเราเจออคติทางเพศจากคนรอบๆข้างหรือแม้แต่คนที่ไม่รู้จักเราบ้างไหม
ค่ะ
ก็มีค่ะทั้งทางสายตา
ครับ
ค่ะก็เหมือนไม่ยอมรับว่าเฮ้ยเหมือนแบบทำไมเพศเดียวกันทำไมกอดกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกเราก็จะเหมือนแอบปล่อยมือกันแล้วเราก็เหมือนต้องแคร์สังคมแล้วก็คนรอบข้างด้วยมันก็เป็นความไม่สบายใจนะคะ
ครับ ครับ
แต่
วันนี้ร่างกฎหมายกลายเป็นกฎหมายบังคับใช้แล้วเรายังหวังต่อไหมครับว่าหลังจากนี้มันจะมีกฎหมายลักษณะนี้ออกมาอีกแล้วก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่คุ้มครองทุกสิทธิ์ทุกเสียงครับ
ค่ะ มันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนค่ะ มันจะมีเรื่องของการรับรองบุตร การใช้คำว่าบุพการีแทนบิดามารดา
ครับ
รวมถึงในเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้า ซึ่งมันสำคัญสำหรับ trans woman และก็ trans man ด้วยมาก ๆ เช่นกันค่ะ
ครับสนใจเรื่องของกฎหมายเปลี่ยนคำนำหน้าครับเรามีมุมมองยังไง
มีมุมมองว่าคนเราน่าจะมีสิทธิ์จะเลือกได้ ตอนเพศกำเนิดเราอาจจะเลือกไม่ได้ แต่เพศสภาพเราเลือกได้ แล้วทุกท่านเนี่ยเมื่อสาธารณสุขเข้าถึงมีการแปลงเพศเปลี่ยนเพศสภาพแล้วเราก็ควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเกียรติที่จะเรียกชื่อและคำนำหน้าตามเพศสภาพที่เราเป็น
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.